ท็อปชอบบอลคลิปนี้เป็นรายการบอลไทย Talk ซึ่ง อี พี นี้เนี่ยจะมาพูดคุยถึงโกอุ้มธีราทรบุญมาทันกองกลางและกองหลังของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะมาคุยกันในหัวข้อที่บอกว่าโกอุ้มเนี่ยเป็นนักเตะไทยที่เล่นได้คุ้มกว่าต่างชาติในบางครั้งบางคนนะครับเป็นกองกลางที่ต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งไม่ว่าจะเล่นตำแหน่งแบ็คหรือกลางเนี่ยต่างสร้างความจุดแตกต่างได้เสมอนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยโกอุ้มก็ได้มีโอกาสเล่นกับโกรันคาวซิตกองกลางเชิงสูงของบุรีรัมย์เนี่ยต้องบอกว่าคุมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัดนะฮะทำให้บางครั้งเนี่ยคู่ต่อสู้หรือแม้เกมล่าสุดเนี่ยที่บุรีรัมย์เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยต้องบอกว่าแบงคอกก็ไปไม่เป็นเลยเหมือนกันนะครับโดยวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าโกอุ้มเป็นคนที่เล่นบอลฉลาดแล้วก็เป็นมีคลาสในการเล่นฟุตบอลนะครับแล้วก็เรื่องของวิ่งสู้ฟัดเนี่ยเขาไม่ยอมใครสักคนนะครับไม่ใครจะผ่านโกอุ้มเนี่ยต้องบอกว่ายากสุดๆเลยนะครับผมซึ่งโกอุ้มเนี่ยก็มีประสบการณ์ทั้งในทีมชาติไทยแล้วก็ในศึกเจลีกกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสต้องบอกว่าโกอุ้มเนี่ยเป็นนักเตะไทยที่ต้องบอกว่าเล่นได้คุ้มค่าแล้วก็เป็นเหมือนกับโควต้านักเตะต่างชาติในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมซึ่งจุดเริ่มต้นในการได้ประตูชัยในเกมที่บุรีรัมย์เนี่ยเปิดบ้านชนะแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยก็มาจากชายผู้นี้เหมือนกันนะครับที่เป็นคนพาบอลขึ้นไปทางกราบซ้ายก่อนถูกตัดทำฟาวล์แล้วโกอุ้มเนี่ยก็ลุกขึ้นมาเปิดด้วยเท้าซ้ายก่อนจะเป็นสุพนัทเหมือนตาที่โขกพาทีมขึ้นนำและเป็นประตูชัยของเกมดังกล่าวนะครับนี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นแอสซิสต์ที่โกอุ้มเนี่ยทำซึ่งบทบาทในแดนกลางอย่างที่บอกไปครับก็เป็นคนที่คอยคุมจังหวะทั้งเกมรุกเกมรับช่วยกับโกรันคาวซิตต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ลงตัวนะฮะในตอนนี้นะครับก็อยากให้โกอุ้มเนี่ยเป็นไอดอลของใครหลายคนเป็นไอดอลของเด็กยุคใหม่นะครับที่ต้องบอกว่ามีเรื่องของคลาสบอลมีเรื่องของพละกำลังมีเรื่องของหัวจิตหัวใจนักสู้ซึ่งถ้าทีมไหนเนี่ยมีนักเตะที่เป็นสไตล์แบบโกอุ้มเนี่ยเชื่อได้เลยว่าทีมจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับและเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับก็มีข่าวเกี่ยวกับทีมเคลีกสนใจโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับแต่ว่าข่าวนี้เนี่ยก็ต้องไปเช็คไปติดตามกันต่อว่าเป็นข่าวที่จริงหรือเท็จแค่ไหนนะครับก็มาอัปเดตข่าวประมาณนี้นะครับแต่เชื่อได้เลยว่าถ้าทีมเคลีกติดต่อมา มีหลายๆคนนะครับบอกว่าโกอุ้มยังเล่นไหวนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องอายุเรื่องครอบครัวต่างๆเนี่ยบุรีรัมย์ก็ยังเป็นโจทย์ที่ดีกว่าที่เขาจะปักหลักและเป็นตำนานที่นี่นะครับก็ยังไงก็ฝากกันติดตามกันต่อไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดท็อปชอบบอลด้วยนะครับผม